เคารพและระวัง ดูที่ทำลงไป อย่าปากดีกับเซสเทียลเช่นนี้ คิดสินะว่าเราจะอยู่เฉยและทนเธอ มารยาททรามต่ำสิ้นดี
เข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันไม่ต้องการให้ใครมาคอยสั่งคอยสอน ลืมกันไปหรือเปล่า ว่าฉันตัวตึงแรดจี๊ดไม่เปลี่ยนความคิด ถ้าไม่ชอบก็จะไม่ทำว้าวเป็นหัวหน้าเหล่าวีเฝ้าตาม แค้นเคืองที่ฉันไม่เคารพใคร ดูดีว่ามีใครควรเคารพได้ การประชุมของพวกป่วย ที่มีแกนนำขี้ขลาดไม่สู้ไม่ไฟพอทีนะพวกควย โทษทีเจ้าค่ะฉันไม่เชื่อจำไว้ ไร้ค่าหมดความสำคัญ
ต้องให้พร้อมกว่าเก่าก่อนพวกเราลงมือ
ไม่ต้องสงสัยที่ไม่เชื่อฟัง ไม่มีอะไรดีแม่งสักอย่าง
แกและพวกวี โง่และงี่เง่าไร้สมอง หนังวนาบีด่าไม่ฟังยังทำพยอง
อุ๊บแทงใจดำไม่เออ เพราะตอนเอาหัวเทพนี่มาให้เห็นช่วยไม่ได้ที่ต้องได้เจอ หน้าและตีนกาเธอแดงฟ้องชัดเจนหลีกเลี่ยงสงครามพูดไปเพื่อไร ปืนที่จำหน่ายนะของผู้ใด ซึ่งเลยเป็นไงที่ฉันล้ำเส้น เลยฉันมีเรื่องหนึ่งให้ลองคิดเล่น เทพที่ไร้หัวใครนั้นเลือดเย็น ตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม
ประชุมจบพอได้